สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Shopping Gang คุณอยู่กับ Janjie ค่ะ ถ้าคุณไม่อยากตกเทรนด์แฟชั่นและความงาม อัปเดตข่าวสารความรู้แฟชั่นใหม่ๆ สินค้าโดนๆ แหล่งช้อปปิ้งแนวๆ และ gadget เก๋ๆ ต้องติดตามกับเรานะคะ อัปเดตพร้อมเสิร์ฟตรงถึงบ้านคุณค่ะ มาเปิดโลกทัศน์ใหม่เกาะติดกระแสแฟชั่นจากเหล่า Guru ชื่อดังมาไขข้อข้องใจให้กับคุณค่ะ พร้อมทั้งแขกรับเชิญจากร้านดัง แบรนด์ชั้นนำต่างๆ มากมายนะคะที่จะมาพร้อมกับโปรโมชั่นพิเศษนะคะกับสินค้าเด็ดโดนใจ ที่พร้อมให้คุณได้เลือกช็อปตามไลฟ์สไตล์ของคุณค่ะแฟชั่นนิสต้าขาช็อปทั้งหลายไม่ควรพลาดค่ะ เรามีนัดกัน สามโมงกับรายการ Shopping Gang แล้วเจอกันนะคะ